Morning has broken. <laughs> สวัสดียามเช้าเจ้า วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ แต่คืนมานอนในบ้าน เช้านี้ก็เลยได้มานั่งอยู่หน้าบ้านนะเจ้า <laughs> ตื่นมาดูนาฬิกา โอ้ วันนี้วันเสาร์แล้ว โอ้ยขนาดเนาะ พวงชมพูเจ้า <laughs> เดี๋ยวค่อยแหมน้อยจะถ่ายแหมกำ อันนี้ต้นมัลเบอรี่เจ้า ปี๋แล้วนี่หน้าฮ้อน เจ้ามันก็บ่ค่อยสู้ บ่ได้น้ำเต้าใด หน้าแล้ง แล้วก็หน่วยเปิ้นก็น้อยนะเจ้า เพราะว่ามันฮ้อน มีนี่ต้นแล้วมาปลูกใหม่แหมสามต้น คนละคนละพันธุ์กั๋นเจ้า หอมขึ้นแล้วเจ้าหน้าบ้านเนี่ย บ่ฮู้หอมดอกอะหยังต่ออะหยัง หอมลูกอินจันทน์นี่ตวยเจ้า ตกเนี่ยเจ้า ปี๋นี้ว่าจะไปซื้อดอกมาปลูกนะเจ้า ดอกค่ะ รสสุคนธ์ ชมนาทมีแล้วเจ้า ถ้าจะขึ้นไปบนบ้านปู้นละ วันนี้ว่าจะขึ้นไปบนระเบียง ดูระเบียงสักหน่อย ดูข้างบน <laughs> ในครัว จานถ้าจะเอาออกมาใจ๊หมดละ ถ้าอย่างใดก็ถ้าจะหยุดสวนก่อนวันนี้ <laughs> มีความสุขเจ้า <laughs> อุ๊ย who, how, how you get in here? Huh? The, the door was open? มันฮู้นักแต๊ๆ เลย เข้าประตู๋หลังบ้านน่ะ บ้านนี้เปิ้นบ่ปิดประตู๋เจ้า <coughs> เจ้าของบ้านก็เลิกงานมาเดินเข้าเปิดประตู๋ละไว้ <coughs> น้องกายก็บอกบ่ต้องปิด <coughs> น้องเฝ้า น้องน้องนอนอยู่ประตู๋บ้าน อยู่ตังนอกอะ <coughs> อย่างใดก็มีอะบ้านเนี่ย เดี๋ยววันนี้ก็จะกวาดนะเจ้า เจ๊าเนี่ยเจ้า กำเดียวนะเจ้า กวาดปีกแมงเม่าเจ้า <laughs> อือ ได้ยินแม่มันดึงบ่ได้เลยอะ แม่อยู่ไหนฮู้หมด เฮานอนอยู่ในเตียงในห้อง มันก็นอนอยู่ตังนั้น อยู่ตังอะหยังก็ ตังนอกวะ ก๋ำแปงวะเนี่ยนะ แต่ก่อนก็เป๋นในครัวเหมือนจะตะ แต่ก่อนก็เป๋นเตาไฟ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นเนี่ยค่ะ ต้องใส่เกียร์ถอยเจ้า ต๋อนนี้ก่ำลังหา ก่ำลังเสิร์ชดูรถไฟฟ้าอยู่เจ้า ลูกจะซื้อหื้อเจ้า ราคาคงประมาณ หมื่นเก้า นะเจ้า ตี้ลูกดูมาหมื่น หมื่นสาม อันนี้มันขี้จิ๊ มันซื้อหยังมันซื้อถูกๆ คราวแล้วมันก็ซื้อมาหื้อเฮากั๋นลอ ลองก็บ่ได้ลอง สูงโค้งโย่งเข้าไหนก็บ่ได้ ยาวเหีย อะละ จอดไว้ฮะ เดี๋ยวถ้าได้คันใหม่จะเอาคันนี้ไปบริจาคเจ้า <laughs> เอาคันเก่าไปคืน แล้วก็เอาคันตี้ซื้อมาบ่ใจ๊นะ เอาไปบริจาคหื้อเปิ้น แล้วก็ มันต้องไปลองขับตวยอะเจ้า รถบ่ใจ้ว่าเนี่ยกา บ่ได้เจ้า เอ่อ ข้าเจ้าดูตี้เปิ้นนั้น ดูคลิปตี้เปิ้นรีวิวเจ้า มันจะมีแบตแห้ง แบต ถ้าแบตเปียก แบตต้องเติมใหม่น้ำกลั่นทุกปี๋ โอ้ เฮาจะลืมบ่ได้ เอาแบตแห้งดีกว่า บ่ต้องเปลี่ยน แล้วยาง ล้อมันก็มีล้อแม็กซ์ มีล้อแม็กซ์ แล้วก็มียาง ยางตัน ถ้ายางบ่ตันมันก็ โอ้ บ่ได้ มีปัญหา ได้สูบลมได้อะหยังบ่เอาเจ้า เอายางตันดีกว่าเนาะ <laughs> จาก หมื่นสาม ก็คงจะเป๋น หมื่นเก้า อะเจ้า ประมาณ สองหมื่น นะเนาะ โอเคเจ้า ไปหลังบ้านก่อนเนอะ